ครับผมก็มาพบกับอีกหนึ่ง คลิปนะครับของ Outdoor Vision นะครับ ก็วันนี้เอากล้องอีกหนึ่งตัวนะฮะ เมื่อกี้รีวิวตัว Enclose ไปแล้ว วันนี้เมื่อกี้ ตอนนี้มารีวิวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น Frenzy เหมือนกันครับ จะเป็นรุ่น Frenzy ที่เป็นฐาน อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ ก็จะเป็นตัวเล็กกล้องตัวเล็กนะครับ แต่ว่า สิ่งที่พิเศษของตัวนี้ก็คือ ตัวเนี้ยจะเป็น กึ่ง Enclosed ก็คือ จะมีเลนส์ปิดด้านหน้า แล้วก็เลนส์ปิดด้านหลัง ตัวเลเซอร์จะอยู่ด้านในฮะ ก็ทนกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างเลวร้ายนะฮะ ก็ถ้ามันมีฝุ่นมาติดหรือมีโคลนนะฮะ ก็เราสามารถเช็ดตรงที่หน้าเลนส์ได้เลย ไม่เหมือนกับตัวที่เป็นแบบทรงเปิดนะฮะ ที่เลเซอร์จะอยู่ด้านนอก ถ้าเผลอๆมีดินเข้าไปอุดตรงรูเลเซอร์เนี่ยเรียบร้อยเลยครับ ก็ ใช้งานไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของทาง Vector Optics นะครับ เป็นรุ่น Frenzy นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็มาพร้อมกับขนาด dot ที่ สาม เอ็ม โอ เอ นะครับ เป็นขนาดมาตรฐาน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง ก็ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะใช้แบตเตอรี่นะฮะ หนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งก้อนนะครับ ก็จะเป็นถาดใส่ด้านข้างเลย ไม่ต้องถอดตัว dot ออกมา เราค่อยใส่ฐาน ก็จะเป็นช่องใส่ฐานที่อยู่ด้านข้างเลย ปิดน็อตขันน็อตสองตัวแน่นหนาครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตัวปรับความสว่างของ dot บวกลบ ก็ปรับได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ บวก กับ Night Vision สอง ระดับด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ motion sensor นะฮะ ถ้าเราวาง ทิ้งไว้หรือว่าเราลืมปิด ตัวนี้ก็จะปิดให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ถ้าเรา หยิบขึ้นมา มันก็จะติดอัตโนมัติเหมือนกันครับ ก็พร้อมใช้งานตลอดเวลาครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันครับว่า จะทนแรง recoil ของปืนลูกซองได้ไหม ไปชมกันครับ ก็ ลองยิง มาสักนิดนึงนะฮะ ตัวดอทก็ ยังปกติอยู่ติดดีนะฮะ ไม่ไม่มีขยับนะฮะ ตัวเลนส์ก็ จากที่ดูอ่ะไม่มีร่องรอยความเสียหายอะไรเลยฮะ ก็ สำหรับกล้องตัวนี้ผมว่าก็จะ ทนแรง recoil ได้ถึงลูกซองอ่ะปืนพกก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ ก็สำหรับกล้องตัวนี้นะฮะพอมันเป็นทรงปิดอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปจุ่มน้ำพร้อมกับตัว Enclosed ไปเลยดีกว่าว่าดูซิว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมก็ สรุปไปนะฮะ สำหรับกล้องตัว Vector Optics Frenzy ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทนแรงลูกซองได้นะฮะก็ถ้าใคร เป็นกังวลว่า จะทนแรง recoil ไม่ได้ วันนี้มาทดสอบกันครับว่าสามารถทนแรง recoil ของลูกซองได้ครับ ก็ตัว dot นะฮะก็มีขนาด สาม เอ็ม เอ ก็ตอนนี้ยังติดอยู่นะ <laughs> ยังติดอยู่ ตัว dot คมชัดดีนะครับ ก็ตัวเนี้ยตัวเลนส์อ่ะไม่ค่อยโค้งมากทำให้การมองอ่ะไม่ค่อยหลอกตานะตัวเลนส์เหมือนไม่เหมือนไม่ได้มองผ่านเลนส์ก็คือมีจุดแดงอยู่บนอากาศเลย ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ตัว body ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ body ของตัวเวกเตอร์รุ่นใหม่เนี่ย ผมว่าทำงานออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยมากเลย ถ้าใครมาดูหน้างานอ่ะต้องแบบว่าโอ้นี่กล้องจีนจริงๆเหรอนี่ ทำงานค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ รูปแบบสวยครับ ก็สำหรับกล้องตัว Frenzy ตัวนี้นะฮะ พอมันเป็นฐาน อาร์ เอ็ม เอส อะเราก็สามารถนำไปติดบนเจ้า Springfield Hellcat หรือว่า Smith and Wesson Shield หรือจะเป็นก๊อก สี่สิบสาม ตัวนี้ก็ค่อนข้าง ลงตัวพอสมควรครับ สามารถติดได้ทั้งปืนพก ปืนยาว ปืนลูกซอง ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้าน Outdoor Vision ทุกสาขาเลยนะครับ ขอบคุณครับ